มีต้นอันนี้ด้วย นะมีบุษบาริมทางนะคะ บุษบาริมทางสีชมพู สีชมพูอีกชมพูนะคะ จะเป็นตระกูลเดียวกันกับเลดี้พิงค์นี่แหละ ขยายพันธุ์ด้วยการชำยอด แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไป3กระถาง ที่เหลือเป็นสี ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว สวัสดีจ้า มีต้นอันนี้ด้วย นะมีบุษบาริมทางนะคะ บุษบาริมทางสีชมพู สีชมพูอีกชมค่ะ ให้ข้อนั้นอยู่ในดินได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยกดให้แน่นนิดนึง นะแต่อย่าแน่นมากเดี๋ยวน้ำจะไม่ระบายนะคะเนาะนี่นะคะ จะเป็นตระกูลเดียวกันกับเลดี้พิงค์นี่แหละ ขยายพันธุ์ด้วยการชำยอด แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไป3กระถาง ที่เหลือเป็นสีของคู่หรือร้องขี้เลขขี้เลขคู่เนาะนะว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ร้อง6ครั้งนะคะ ก็นะคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะถ้านะชอบคู่นึงเนาะเราไปได้มาทาง นะท่าหม้อไฟหวาน เราก็จะเอายอดชำได้เลย อันนี้ก็ชำสัก3ยอดใน1กระถางก็นะคะเพื่อนๆนั่น2 3 4ขยายพันธุ์เลดี้พิงค์นะกับขยายพันธุ์นะบุษบาริมทางพอดีเราได้สีใหม่ๆมาเนาะสำหรับเลดี้พิงค์แล้วก็ตอนนี้ก็ส่วนนะคะ แล้วก็นะเป็นนะปุ๋ยหมักที่เราหมักเอาไว้แล้วก็จะเป็นนะปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยกระถางเราก็จะเอา นะลงปลูกได้เลยนะคะ นี่ต้นอะไรเนาะ อ๋อ เป็นต้น ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว ค่ะ ให้ข้อนั้นอยู่ในดินได้เลยแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยกดให้แน่นนิดนึง นะแต่อย่าแน่นมากเดี๋ยวน้ำจะไม่ระบายนะคะเนาะแตกออกมาที่ข้อที่ลำต้นได้เลย แล้วก็เอาชำลงไปค่ะชำลงไปให้ นะให้ข้อนั้นอยู่ใน นะได้ดินนะอันนี้ก็เอาลงชำได้เลยนะเขาก็จะงอนิดนึงก็ไม่เป็นไร นะก็เอานะชำไว้เลย แตกออกมาที่ข้อที่ลำต้นได้เลย แล้วก็เอาชำลงไปค่ะชำลงไปให้ นะให้ข้อนั้นอยู่ใน นะได้ดินนะ3ยอดใน1กระถางใส่เข้าไปเลย นะอันนี้ก็ติดง่าย5 6น้องตุ๊กแกร้อง6ครั้งเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าถ้าร้อง3ยอดใน1กระถางใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ติดง่ายร้องคู่หรือร้องคี่เลขคี่เลขคู่เนาะนะว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ร้อง6ครั้งนะคะก็นะคลิปนี้ก็พอเท่านี้ถ้านะชอบนะคะแล้วก็ใส่เข้าไป นะคะ การชำการเตรียมยอดนะก็เตรียมเนี่ยค่ะยอดสั้นๆเล็กๆแบบนี้ก็รากเขาก็จะ อันนี้ก็เอาลงชำได้เลยนะเขาก็จะงอนิดนึงก็ไม่เป็นไร นะก็เอานะชำไว้เลย สำหรับมือปลูกนะคะเตรียมพร้อม นะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะพามานะขยายพันธุ์ของ Lady Pink เนาะของคู่หรือร้องคี่เลขคี่เลขคู่เนาะนะว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ร้อง6ครั้งนะคะก็นะคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะถ้านะชอบขยายพันธุ์ Lady Pink นะกับขยายพันธุ์นะบุษบาริมทางพอดีเราได้สีใหม่ๆมาเนาะสำหรับ Lady Pink แล้วก็ตอนนี้ก็นะเปื่อยยุ่ยอยู่ในกระถางแล้วจะเป็นเชื้อราได้ นะแล้วก็เด็ดนะคะลำต้นนี้อย่าเอาทิ้งเพราะเขาจะออกรากออกยอดมาใหม่ได้อีกแตกออกมาที่ข้อที่ลำต้นได้เลยแล้วก็เอาชำลงไปค่ะชำลงไปให้ นะให้ข้อนั้นอยู่ใน นะได้ดินนะคะจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ Lady Pink นี่แหละขยายพันธุ์ด้วยการชำยอด แบบนี้ค่ะใส่เข้าไป3กระถาง นะที่เหลือเป็นสีไม่เกิน7วันนะคะน้องก็จะฟื้นตัว นะฟื้นตัวนะออกราก นะ นั่นเสียงธรรมชาติมาแล้วขยายพันธุ์ Lady Pink นะกับขยายพันธุ์นะบุษบาริมทางพอดีเราได้สีใหม่ๆมาเนาะสำหรับ Lady Pink แล้วก็ตอนนี้ก็5 6น้องตุ๊กแกร้อง6ครั้งเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าถ้าร้อง3ยอดใน1กระถางใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ติดง่ายแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกนะคะเดี๋ยวเอานะปุ๋ยลายช้าใส่เข้าไป ออมเงิน ออมเงินออมเงิน เงินไหลมานะคะ ก็ใส่ต้น Lady Pink แล้วก็มีของเราตอนนี้ ร้อย นะเรามีอยู่4นะคะจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ Lady Pink นี่แหละขยายพันธุ์ด้วยการชำยอด แบบนี้ค่ะใส่เข้าไป3กระถาง นะที่เหลือเป็นสีผู้นะคะขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งนะคะขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งอันนี้คือต้นตอของเขานะคะต้นตอของเขานะพอเราเด็ดออกมาแล้ว ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว สำหรับมือปลูกนะคะ เตรียมพร้อม นะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะพามานะขยายพันธุ์ของ Lady Pink เนาะสำหรับมือปลูกนะคะ เตรียมพร้อม นะก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะอันนี้เราจะพามานะขยายพันธุ์ของ Lady Pink เนาะมีต้นอันนี้ด้วย นะมีบุษบาริมทางนะคะ บุษบาริมทางสีชมพู สีชมพูอีกชมพูที่แตกยอดขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเอานะปุ๋ยลายช้าใส่เข้าไปก็กดไลค์นะคะ ถ้าจะกรุณานะก็กดแชร์ด้วยนะคะชำไปแล้วนะคะ5กระถาง นะแล้วปรากฏว่าไม่พอยังมียอดอยู่อีกก็เลยจะชำต่ออันนี้คือจุดโดดเด่นของ Lady Pink นะคะ ก็คือสีชมพู ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว ชำไปแล้วนะคะ5กระถาง แล้วปรากฏว่าไม่พอยังมียอดอยู่อีกก็เลยจะชำต่ออันนี้คือจุดโดดเด่นของ Lady Pink นะคะ ก็คือสีชมพูนะน้องก็จะได้นะสารอาหารจากปุ๋ยเนาะเรามาดูการขยายพันธุ์เตรียมดินนะคะ ดินของเราก็จะใส่เป็นปุ๋ยคอก1 5 6น้องตุ๊กแกร้อง6ครั้ง เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าถ้าร้อง ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว นะคะเพื่อนๆนั่น 2 3 4 3ยอดใน1กระถางใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ติดง่ายภูหนึ่งเนาะเราไปได้มาทาง ท่าหม้อไฟหวาน เราก็จะเอายอดชำได้เลย อันนี้ก็ชำสัก3ยอดใน1กระถาง ออมเงิน ออมเงินออมเงิน เงินไหลมานะคะ ก็ใส่ต้น Lady Pink แล้วก็มีของเราตอนนี้ค่ะ เราก็นะขณะพอคนให้เข้ากันทรงให้เข้ากันแล้วเราก็นะเอาน้ำพรมน้ำโรยโรยโรยให้น้ำชุ่มเลย แล้วเราก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเอานะปุ๋ยลายช้าใส่เข้าไปนะเปื่อยยุ่ยอยู่ในกระถางแล้วจะเป็นเชื้อราได้ นะแล้วก็เด็ดนะคะลำต้นนี้อย่าเอาทิ้ง เพราะเขาจะออกรากออกยอดมาใหม่ได้อีก ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว ค่ะเราก็นะขณะพอคนให้เข้ากันทรงให้เข้ากันแล้วเราก็นะเอาน้ำพรมน้ำโรยโรยโรยให้น้ำชุ่มเลย แล้วเราก็จะ5 6น้องตุ๊กแกร้อง6ครั้งเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าถ้าเราส่วนนะคะแล้วก็นะเป็นนะปุ๋ยหมักที่เราหมักเอาไว้แล้วก็จะเป็นนะปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วย ร้อย นะเรามีอยู่4ผู้นะคะขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งนะคะขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งอันนี้คือต้นตอของเขานะคะต้นตอของเขานะพอเราเด็ดออกมาแล้วก็มีต้นอันนี้ด้วย นะมีบุษบาริมทางนะคะ บุษบาริมทางสีชมพูสีชมพูอีกชม ชำไปเลยค่ะ3ยอดลงไปในกระถางเดียว ลงไปในกระถางเดียว ต้นนะคะเพื่อนๆนั่น2 3 4